ยิ่งคุยยิ่งสนุกนะคะในช่วงนี้โอ้โหไม่อยากให้ถึงวันศุกร์เลยอ่ะ
นี่ถึงแล้วเหรออ๋อ
โอ้ คุยกันเพลินเลยเนาะ
สุดท้ายแล้วเหรอจ๊ะอ๋อ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีจ้ะ
โอ้โหต้องบอกว่าคุณพี่เป็นผู้หญิงที่เป๊ะเหมือนกันเนาะ
สวัสดีจ้ะ
คือทำงานตั้งแต่เด็ก จนถึงทุกวันนี้ยังดูแข็งแรงยังดูแบบมีพลังอยู่เลย
อืม จ้ะ
ตรงนี้นี่มีตัวช่วยอะไรบ้างคะ
อยู่กับเพลงนี้ก็มีความสุขแล้วนะ
เพลงคือน้องเพลงเหรอ
ทั้งสองอย่างเลยทั้งสองอย่างไม่งั้นจะให้ลูกชื่อเพลงทำไมอะหลงไหลนะในทาง
ลูกชื่อเพลงเหมือนกันอ๋อ เออเนาะ เออเออ
music แล้วเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
ก็แบบเป็นความรู้สึกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพี่เชื่อได้ว่าสามสิบกว่าปีบนเส้นทางนี้เนี่ยพี่เจอแต่คนที่ดีๆอ่ะเจอน้องที่น่ารักเจอเพื่อนๆมีเจ้านายที่น่ารักอ่ะนึกออกไหมคะ
อืม อืมอืม
มันมีความสุขอะค่ะ
ค่ะ
คนที่ไม่ดีมีบ้างเข้ามาแต่มีความรู้สึกว่าเราถอย
อืม
เราถอยแล้วเรายืนอยู่ในที่ของเราที่เราใช
เราเป็นอ้อม ถอย่ ดีกว่าเออ
ดีกว่านั่นล่ะมันต้องรู้จักถอยบ้างเกียร์หน้าอย่างเดียวนี่ไปชนกับเขาเนี่ยโอ้โหเจ็บ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง อ่า ดีดีดีพี่ใช่ใช่
ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ต้อง
save ชีวิตเราอืม
ใช่มันต้องแบบชีวิตเราก็ต้องแบบ
อืม
ให้เรามีความสุขอะนะคะอยู่กับคนที่มีความสุขเราก็ชีวิตก็มีความสุข
ค่ะ อืม
นะใช่ไหม
นะฮะอันนี้ทำให้เรามีพลังเนาะ
ง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะอย่าซับซ้อน
ค่ะ ค่ะ แล้วพี่ก็เป็นคนที่เพิ่งจะได้รางวัลแต่งตัว เป๊ะดีเด่นเมื่อปีที่แล้ว
โอ้โหนี่รู้ไปหมดเลยเนี่ย
อ้าวรู้สิแหมดิฉันเป็นแฟนแฟนคลับ
อ๋อ โอ้ย
แฟนคลับ
ไอความว่า shopaholic เนี่ยแหละ best dress เนี่ยแหละได้
เออ อ๋อ
best dress มาจะอ่าอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วเป็นคนชอบแต่งตัวตั้งแต่เล็กๆไหมหรือว่าเป็นใช่ไหมคะ
เป็นนะ เนี้ยบตั้งแต่เด็กเพราะคุณแม่เป็น
อืม
อ่า
สงสัยคอนเสิร์ตนี้จะต้องมีเรื่องการแต่งตัวเป๊ะๆเพราะทุกครั้งของคอนเสิร์ตพี่ตู่นี่เรื่องการแต่งตัวนี้โอ้โห
เป็นตั้งแต่เด็ก ไอ้เรื่องสวยนี่ต้องมาก่อนนะ
อ่าเพราะเสียงมาอยู่แล้วเสียงยังไงก็ดีอยู่แล้ว
ตอนนี้ อืม คือหมายถึงว่าคนที่เวลามาดูเนี่ยเขาก็อยากจะดูอะไรที่มัน include พร้อมกันหมดแหละนึกออกไหมจ๊ะทั้งหมดนะมันต้องลงตัวนะคะเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม ฉะนั้นความพิเศษใน The Dream Girls มีอะไรบ้าง
The Dream Girls ความพิเศษมันแค่สามคนมาเจอกันพี่ก็ว่า
โหแล้วเสียงดีทั้งทั้งหมดเลยพี่อ้วนนี่ก็ชนะเลิศนะประกวด
มัน ที่ฮ่องกงเวทีเดียวกันหลังจากพี่ปีสองสามพี่ได้ปีสองหนึ่ง
หลังจากพี่ป่ะ อืม
นะคะแล้วคุณต้นสุภาพชาติชวานกูลไปได้ปีที่สองแต่ว่าไม่ไม่ได้รางวัลมาแต่เพราะน้องอ้วนเนี่ยได้ว่าหลังจากนั้นหลังจากอ้วนเสร็จปุ๊บไม่มีการจัดประกวดอีกเลยเลิกเลยค่ะ
อืม อืม ไม่มีแล้วเออใช่ อืมก็มี
ทางฮ่องกงเลิกนะ
อ่า
อ่า
ก็พี่อ้วนก็จะมาเจอกับพี่บนเวทีคอนเสิร์ตนี้เคยเจอกันบ้างไหมอ่ะ
ใช่บนเวทีคอนเสิร์ต โอ้ไม่เคยเจอกันเลยในการร้องเพลง
โอ้ใครจะไปเนาะไม่น่าเชื่อเลย
ครั้งเดียวเท่านั้นที่เจอกันนั่นมันคือหลายปีมามากแล้วยี่สิบค่ะยี่สิบปีคือ Music and Dance Festival ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีจัดอยู่ที่ที่ศูนย์วัฒนธรรมจ้ะ
อืมต่างประเทศเหรอเอาศูนย์วัฒนธรรม
Music and Dance Festival ที่เขาจะมีแบบต่างประเทศมาเยอะๆๆการแสดงหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือครั้งแรกครั้งเดียวเลย
อ๋อจากต่างประเทศมาอืม อืม
ยี่สิบปีมาแล้วเพราะนั้นก็ถือว่า
โอ้โห
ก็เหมือนไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้วอะการที่จะถามว่าอ้วนมาร้องเพลงอ้วนก็ไปเป็นครู ใช่ไหมคะไปเป็น commentator ซะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่มายืนหน้าเวทีกี่ปีแล้วอะคะของอ้วนอะพี่ยังตื่นเต้นที่จะได้ดูน้องเลยนะ
ใช่ใช่ อืม อืม อืม
ได้เห็นแบบเออมาทำงานด้วยกันใช่ไหมส่วนตรงเหน่งเนี่ยโอเคเจอเจอกันบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้มาทำงานร่วมกัน
อืมอืม เคยไหมเคยร่วมกันไหมฮะเคยทำงานร่วมกันไหมฮะ
นานมากตรงอะจำได้พี่จำไม่ได้พี่ขาพี่เคยร้องเพลง
โอ้
Somewhere
ซัมอ๋อ
Somewhere ตรงอย่าล้อเล่น เพลงนี้เนี่ยพี่กลัวมากเลยบาบาร่าพี่ร้องกับหนูมาแล้วกับบี
วอร์สไรเซนเนาะ
เอชใช่ ก็บอกจริงเหรอตรงเออเมื่อวานก็เลยลองกลับไปรื้อค้นดูแล้วเออมีจริงๆว่ามีตรงกับเรางานงานหนึ่งน่าจะเป็นงานเนี้ยที่ตรงพูดถึงค่ะ
อืมอืม โอ้โห
ก็คืองานแค่แวบหนึ่งร้องแค่ครึ่งเพลงครึ่งเพลงด้วยกัน duet ด้วยกันจบไม่ไม่ได้มาเจอกันแบบเต็มรูปแบบเหมือน Dream Girls แบบนี้ค่ะ
อื มอืมอืม
พี่ก็เชื่อได้ว่าอย่างจากสาม สามคนนี้ก็คือมาจากคอนเซปต์ที่พี่ชอบอกว่า Dream Girls คือผู้หญิงที่มาจากเวทีการประกวดนักร้องอย่างเดียวกัน
อืม
ผู้หญิงที่ฝัน มาตรงนี้อืม
ใช่เพราะว่าเปิ้ลน่ะเพิ่งจะสัมภาษณ์รัดเกล้าพงเหน่งเนี่ยเขาก็โอ้โหเป็นคนที่แบบมีความพยายามมากเลยเนาะ
มาก
แล้วแบบเรียนก็เก่งร้องก็เก่งแล้วแบบโอ้โห
มาก ใช่ ใช่เต้นก็เก่งนะเพ่ราะเธอเรียนมาหมดพวกแจ๊สหรือบัลเล่
ใช เรียนหมดเลยแล้วเธอชอบละครเวทีด้วยอืม
ใช่แล้วมีความรู้สึกว่า ไม่ได้มีคนสนับสนุนที่โต้งบอกเรื่องไหมคะแต่ด้วยด้วยแรง
อืม พี่คะเดี๋ยวแอร์เมสคุณพี่จะหลุด
ด้วยแรงของตัวเองนะคะค่ะ Hermes ค่ะค่ะ
แอร์เมสแอร์เมส
H แพ้สีส้มคือโลโก้ของ Hermes คือส้มแพ้สีส้มเดินผ่านไม่ได้
นี่ เออ เห็นไหมเดี๋ยวเธอต้องต้องรีบเดี๋ยวเธอจะไปช็อปต่ออ่า
เอานอกเรื่องอยู่แล้ว รีบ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 มาเสร็จปุ๊บพี่ถึงบอกว่าชีวิตของเราสามคนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าต้องไปฟังอะเรื่องราวของของแต่ละคนก็คือไม่ได้มาจากที่ตัวเองฝันใช่จริงๆแต่มีคนสร้างฝันนั้นให้แล้วก็ผลักให้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อืม อืม อืม
เพื่อนๆของอ้วนก็คือไปสมัครให้อ้วน
อืม
ชีไม่ได้ไปสมัครเองนะของโต้งเหน่งก็เพื่อนของเพื่อนไปสมัครให้อีกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะก็เป็นอะไรที่แบบและทุกคนก็มาประสบความสำเร็จในชีวิตงานทางด้านนี้โดยอ้วนก็เป็นครูสอนร้องเพลงโต้งก็ได้มาเล่นละครร้องอย่างที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ อืม อืม ค่ะ อ๋อแล้วก็แล้วก็ร้องเพลงแล้วเสียงก็เพราะอืมเพราะทั้งสามคนเลยแล้วทีนี้จะมีอะไรพิเศษจะเหมือนกับว่าแลกเพลงกันร้องหรือว่าจะร้องด้วยกันเราจะได้
ใช่ อืม แลกเพลงกันร้องคงไม่แลก
อืม
เพราะว่าเอ่ออ้วนก็บอกเพลงของอ้วนก็น้อยแล้วพี่อย่าให้แลกเลยในอัลบั้มชีวิตก็มีแค่สองเพลงพี่จะมาแลกกับหนูเนี่ยมาแลกกันมาเออเอออ้วนจริงจริงจริง
โอเค หรือว่าคุณคุณคุณพี่ว่าพี่ว่าอาจจะแบบงั้นฉันขอเพลงเธอร้องแล้วกัน
อ่ะ เอออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยจะกลายเป็นเรื่องที่ว่าเออมีเพลงของตัวเองแค่คนละสองเพลงอันนี้บอกตรงเลยนะคะแล้วนอกนั้นก็จะเป็นเพลงที่แบบอ่ะเรามีอะไรเรื่องราวกับตรงนั้นกับเพลงเหล่านั้นนะคะหรืออะไรที่เพลงเหล่านั้นเนี่ยเข้ามากระทบในชีวิตของเราบ้างอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีเพลงที่
อ๋อ เออ อยากร้องอยาก โอ้ดีจังเลย
battle กันมีอยู่แล้วนะคะต้องมีอยู่แล้วนะคะ
อ่าอ่า อืมแล้วแต่ละคนมีแขกรับเชิญของตัวเองไหม บอกเขาให้บอกได้ไหมคะ
ไม่มี guest
ไม่มีเกสเหรอ
อืม
เอาพี่ไม่มีเหรอ
ไม่มี
แล้วพี่ไม่มีลูกสาวไปด้วยเหรอ
ไม่รู้เขาให้ไปทำอะไรเปล่า
เอาเหรอเอาดิฉันก็ลองถามดูไงเพราะเห็นเขาเคยขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่มาครั้งหนึ่งแล้ว
เคยบอกให้น้องเพลงเตรียมตัวไว้ก่อนแต่ยังไม่สรุปเลยอะไรเงี้ย
อืม อืมโอ้พี่ก็เหมือนคุณแม่พี่เลยนะน้องเพลงเพลงเดี๋ยวมากับแม่นะลูก
ฮะ เดี๋ยวมากับแม่นะแล้วเดี๋ยวค่อยรู้แล้วแบบทำอะไรล่ะยังไม่รู้เหมือนกันลูกเดี๋ยวป้าชอดคิดดูก่อนอะไรเงี้ยเออ
อ่า เออ เออเออเออ
ก็แต่ชีก็ชีก็พร้อมนะ
โอ
เอาเห้รอแม่มาสิชีเป๊ะชีบอกแล้วไงถ้าชีแบบไม่แน่จริงชีไม่มั่นใจชีก็ไม่ไม่ไม่ไปอ่ะแต่ชีบอกเหรอแม่เอาสิจะยังไงอ่ะจะร้องหรือเต้นบอกไม่รู้อาจจะเต้นหรือเปล่าไม่รู้นะเอออะไรเงี้ยเงี้ย
ชีเป๊ะเหมือนกันนะ เออ อ๋อ อ๋อ เออ เออ เออโอ้โห
เธอไปเตรียมกระดูกกระเดี่ยวกล้ามเนื้อเธอดีๆจะมาปวดปวดปวดแบบนี้เห็นไม่ได้นะ
อืม
ถึงเวลานั้นตอนนั้นก็ยังไม่ทราบนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
guest ที่จะมีมาเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ที่คือไม่ใช่เป็นเป็นศิลปิน
อืม
ไม่ได้เป็นศิลปินอย่างที่ทุกครั้งที่คอนเสิร์ตที่เราเห็นเนี่ย
อ๋อเหรอเหรอเออน่าดูแฮะ
แต่จะเป็นคนที่เรารักหรือพิเศษอะไรตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืมถ้าเกิดบัตรหมดแล้วพรุ่งนี้คุณก็ลองไปหาบัตรข้างหน้างานดูแล้วกัน ใช่ไหมที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมธรรมศาสตร์ทุ่มตรง
เอาแบบนั้นเลยเหรอ ทุ่มตรงค่ะที่หอประชุมธรรมศาสตร์นะคะก็รอบเดียวเท่านั้น
อืม อืมหรืออาจจะมีรอบหรืออาจจะมีอีกรอบหนึ่ง
รอบเดียวค่ะพี่ฉอดบอกขอรอบเดียวแล้วก็เจ๋งๆไปเลยอือฮึ
เหรอ รอบเดียวเองเหรอ อืม
อืมก็ประมาณรอบเดียวแล้ววัน
ดิฉันยังหาที่ไม่ได้เลยคุณเล่นรอบเดียวเองเหรอ
รอบทุ่ม เฮ้ยคุณไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหนีบคุณมาไงแต่คุณอยากจะเล่นดูแถวหน้าไงแถวหน้ามันหมดแล้ว
เหรอ มาแถวไหนก็ได้แถวไหนก็ได้
ข้างๆเนี่ยได้ไหมข้างๆได้ไหม
โอเคได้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  ว่ายังจะเลือกอีกเนอะ
เออเนี่ยไปซื้อช้าแล้วยังเลือกอีกเนี่ย้คุณอืม
อืม อืม โอ นะ และหลังจากคอนเสิร์ตครั้งนี้ The Dream Girls Concert แล้วจะมีโปรเจกต์อะไรอีกคะ
ค่ะ คงจะเป็นเรื่องที่จะต้องฟังพี่ฉอดอีกทีค่ะว่าเราจะมีซิงเกิลออกมาไหม
เฮ้ยแต่ตอนนี้เพลงก็ดังแล้วนี่เพลงละครของคุณน่ะ
หรืออาจจะมีคอนเสิร์ต โอ
คนขี้อิจฉาดังแล้ว
้
คุณไม่รู้เหรอ
รู้
เอา
ตอนนี้
แล้วยังไง
อย่าว่าไปนะนันทิดามีน้องๆแฟนคลับอายุสิบสามนะ
อืม
ขึ้นไปเรียกกันมามีมามีมามีเนี่ยสิบสามไปเนี่ยก็บอกตอนนี้
อืม
เอ็ม เอฟ ซี เนี่ย นันทิดาเอ็น
M
เอฟซี
N
เออชื่อมันเหมือนไก่ยังไงไม่รู้ เอ็น เอฟ ซี มันมาจากนันทิดาแฟนคลับฉันก็เออเอาเด็กๆตั้งกัน
นันทิดาแฟนคลับ อ๋อเออเออเออ
ช่วยทีค่ะมามีขา ทุกคนตอนนี้เป็นคนขี้อิจฉากันหมดแล้ว
แล้วโอ
หมดแล้วอื
้ โถ
มโถ
โถ เออแต่เพลงเขาดังจริงเนาะ
อืมเพลงเพราะค่ะเพลงนี้พี่นิ่มสีฟ้าแต่งค่ะ
ค่ะ อืมพี่นิ่ม
พี่นิ่มมาถามก่อนเลยบอกว่าจะเป็นอะไรไหมเนี่ย ถ้าจะเป็นคนขี้อิจฉาบ้างได้พี่
อืม
ปีใหม่เป็นคนขี้อิจฉาเลยบ้างก็ได้ไม่เป็นไรหรือยังไง
อืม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 แหมเพลง
อุ้ย ก็เรื่องนี้นางเอกเขาเป็นคนขี้อิจฉา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะดวงตาสวรรค์ก็เลยต้อง
ไม่คือจริงเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วไงนางเอกไม่ใช่จะมาเก็บกดอย่างเดียวฉันก็มีอารมณ์ของฉันแสดงออกได้
present เพราะฉะนั้นถึงบอกอ่ะแต่ก็ถึงบอกว่าคนที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนอิจฉาเนี่ยรู้ว่าตัวเองไม่ดีอ่ะแต่เปลี่ยนตัวเองไม่ได้เนี่ยถือว่าเขาเป็นคนเลวหรือหรือคนไม่เลวเป็นคนดีไหม
อืม ไม่ไม่ไม่นับเลย
ไม่นับเลยเหรอ
เออ
ไม่คบเลยเหรอ
เออไม่ครบ
จริงแต่ฉันมีความรู้สึกว่าเขายังรู้ตัวเนี่ยถึงยังน่าคบนะยังเปิดโอกาสให้เขาบ้างนะ
เอาเหรอจ๊ะ ได้พี่ยังปราณี
อย่างน้อยเขารู้ตัวนะ
ยังปราณีนะเนี่ย
อืมฉัน
ตัดมันไป
เหรอต้องตัดเหรอจริงเหรอ
อุ้ยตายแล้ว พูดเรื่องอะไรกันวะเนี่ยงง ดวงตาสวรรค์เนาะ
มันเป็นเรื่องดวงตาสวรรค์อยู่ไงแต่นี่เริ่มคิดไปลึกๆแล้วเหรออ่า
นางเอกมิส เออ เดี๋ยวนี้แล้วมิวสิกมิวสิกทำ
ดวงตาสวรรค์ on air แล้ว
เอ่อมิวสิกทำแล้ว
ทำแล้วทำแล้ว
พอหลังจากคนขี้อิจฉาติดแล้วเนี่ยหลายคลื่นก็เปิดแล้วเนี่ยจะมีเพลงอะไรอีกคะ
เปิดไง คงต้องดูกันอีกทีค่ะน้องขาเพราะแต่ว่า
แต่จะมีอัลบั้มใหม่ใช่ไหม
มันไม่เป็นอัลบั้มแน่คงเป็นซิงเกิลค่ะ
อ๋อมันเป็นซิงเกิลอืม
ค่ะเพราะว่า อยากจะคืออย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเป็นซิงเกิลปุ๊บเนี่ยถ้าเพลงดังฮิตฮิตแล้วนี่ก็ฮิตเลยติดเลยอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อืมอืมดีเนาะ
ซึ่งปีที่แล้วก็เคยมีเดี๋ยววันนี้พี่จะร้องเพลงนั้นด้วยนะรายการนี้
แต่ที่ เพลงอะไรอ่ะ
รักเธอเหลือเกิน
เออรักเธอเหลือเกินอืมอืมอืม
อืมประมาณนั้น
แหมนะก็เรียกว่าฮะ
ไม่ผ่านไม่ผ่านหูเลยใช่ไหมเพลงนี้
ผ่านผ่านหูสิผ่านหูก็คุณก็ร้องในคอนเสิร์ตไงดิฉันจำได้เออ
ผ่านใช่ไหมอืม ร้องอืมอ้าวเห็นไหม
เห็นไหมก็ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่มากความสามารถแล้วก็ คนที่สามารถยืนหยัดอยู่ยาวนานเนี่ยสามสิบกว่าปีเนี่ยไม่รู้สึกเลยยังพี่ตู่ยังดูสดใสอยู่เสมอเลยของก็ต้องดีจริงต้องมีความสามารถจริงๆ
โอ้ยขอบคุณจ้ะ
Insight มันมาจากข้างในจริงๆ
มันทุกอย่างพี่เชื่อได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะถ้าเราทำด้วยความรู้สึกที่ตั้งใจ
อย่าเพิ่งร้องไห้สิพี่หนูไม่มีทิชชู่นะ
มันดีตลอดนะตั้งใจนะ
น้ำตาน้ำตามาแล้ว
หรือลึก จริง
ใช่ใช่
พูดก็จริงอะไรก็จริงเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันใช่อ่ะพี่ว่าใช้ได้กับทุกเรื่องใช้ได้กับทุกอาชีพใช้ได้กับทุกอย่างหมดนะคะ
อืม ถูกต้อง อืม
แต่ต้องต้องขอบคุณตรงนี้เปิ้ลขาพี่ก่อนด้วยขอบคุณทุกคนที่อยู่ในชีวิตของพี่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเจ้านายพี่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะรวมถึงมาท้ายสุดพี่ไก่วรายุทธพี่ไก่วรายุทธนะทุกคนที่ให้โอกาสพี่ทั้งหมดเลยนะคะคุณจิรินทร์ธนาครช่องสามนายประวิทย์นายประชาทุกคนคุณไพบูลย์ทุกคนพี่เต๋อเรวัตเนี่ยค่ะทั้งหมดที่อาจที่พี่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อทั้งหมดนะพี่ชอตพี่เล็กในทุกคนหมดเลยนะคะว่า
พี่ไก่วรายุทธอืม อืม อืม
แม้กระทั่งสื่อมวลชนทุกคนหรือประชาชนทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ นันทิดาไม่ได้เก่งอ่ะไม่ได้เก่ง
ไม่หรอกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่น่ารักทุกคนก็เลยรักพี่
ไม่ได้เก่ง ว้าว
พี่เป็นคนน่ารักอันนี้จริงน่ารักตลอดกาลเลยนะคะ
น่ารักจัง
ใช่แล้วถ้าเกิดว่างพรุ่งนี้เราคงจะได้เจอกันในคอนเสิร์ต The Dream
Dream Girls ต้องไปนะจ๊ะ
Girls Concert ไปแน่นอนค่ะ
ค่ะ
อ๋อเนี่ยอ๋อเรามีโรซ่า
อะไรจ๊ะโอ
โอ้โหนี่
้
ยังไงล่ะเนี่ย
ขอบคุณจ้ะสปาเกตตี้ขี้เมาไก่
สบายกันคิดว่า
เยเพลงเขาชอบนี่ชอบข้าวหน้าไก่ที่สุด
โอ้เหรอพี่เหรอเออเออเออโอ้ฝากไว้ให้น้องฝากไว้ให้น้องโอเค
ชีชอบทานมากที่สุดคือข้าวหน้าไก่จ้ะ thank you มากเลยจ้ะอืมจ้ะ
พี่ขาขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจที่สุดค่ะ เจอกันค่ะ